อ้าวคุณ นี่มันอะไรกันน่ะ
เสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ของคุณ
เกิดอะไรขึ้นคุณ
ฉันมากกว่าไหม ที่ต้องเป็นคนถามคำถามนี้กับคุณน่ะ
มัวไปหมดแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ปางเหรอคะ
อ่า ใช่ค่ะ คุณเป็นใครอะคะ
อืมพอดีฉันติดต่อพี่บาสไม่ได้เลยอะค่ะ
แล้วคุณเป็นใครอะคะ
เออฉัน
อย่าบอกนะ ว่า เธอผัวฉัน
ใช่ค่ะ ฉันเป็นเมียอีกคนของพี่บาสเองละค่ะ
เธอกล้ามากนะ ที่โทรมาหาฉันอะ
คืออยากจะบอกคุณพี่ปางไว้นะคะว่าคุณพี่ปางค่ะไม่ใช่หนึ่งเดียวของพี่บาสนะคะ
<laughs> นี่ เธอกำลังโทรมาประกาศว่าเป็นเมียน้อยผัวฉันงั้นเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ
ดี มารายงานตัวอย่างนี้ก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องไปนั่งตามหา เดี๋ยวฉันจะจัดให้หนักเลย
สัตว์อะไรให้หนังเหรอคะ
ฉันขอสอนอะไรเธออย่างหนึ่งนะ ก่อนที่จะมาประกาศตัวเองว่าเป็นเมียน้อยใครเนี่ย ช่วยไปศึกษากฎหมายให้มันดีๆก่อน ว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าฉัน จะฟ้องเธอให้หมดตัวเลยในฐานะที่เธอเป็นเมียน้อยผัวฉัน อ๋อ แล้วไม่ต้องคิดจะหนีนะ เพราะว่าฉันตามหาเธอเจอแน่
ผมอธิบายได้นะคุณ คือผมไม่ได้มีอะไรกับเด็กคนนั้นจริงๆ คุณเชื่อผมเถอะนะ
เหรอ งั้น เด็กมันคงคิดไปเองสินะ ว่าคุณเป็นผัวมันอะ
คุณเชื่อผมเถอะ จะให้ผมไปสาบานวัดไหนก็ได้อะ ตั้งแต่ผมแต่งงานกับคุณนะ ผมก็เลิกเจ้าชู้ จริงๆผมมีคุณแค่คนเดียวนะ
เหรอ คุณเลิกเจ้าชู้แล้วเหรอ
เชื่อผมเถอะ
แล้วนี่อ่ะ คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอก ฉันแค่แวะเอาของมาคืน
เอาของมาคืน ของอะไรเหรอคะ แล้ว คุณเป็นใครคะ
ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอก แต่ของที่ฉันเอามาคืนเธอน่ะ ฉันว่ามันสำคัญกับเธอแน่ๆ
แหวน แหวนของบาส แหวนของบาสไปอยู่กับคุณได้ยังไง
นั่นสิ แหวนของบัสมาอยู่กับฉันได้ยังไง
ฮัลโหลว่าไงคุณ
เออคุณ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปโรงงานที่ลำปางด่วนนะ
อ้าวเหรอ ด่วนเลยเหรอคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมต้องขึ้นเครื่องแล้ว
อะอะ
ที่รักเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแถวพระรามแปดกันนะ
จัดไป
ร้านนี้อร่อยมากไปค่ะ น่ารักอ่ะ
เมื่อคืน บาสอยู่กับคุณสินะ
ใช่ เราอยู่ด้วยกันทั้งคืน และเช้าอ่ะเขาก็รีบไปทำงานจนลืมแหวนไว้ที่หัวเตียง
คุณต้องการอะไร
ก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกนะ ฉันแค่เอาของมาคืนน่ะ หลังจากนี้เธอคงรู้สินะว่าเวลาบาสหายไปน่ะ เขาหายไปที่ไหน
คุณอยากได้มากนักใช่ไหมผัวฉันอะ ได้ ฉันยกให้
ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะ ฉันตั้งหากค่ะที่ต้องขอบคุณคุณ ที่ทำให้ฉันตาสว่าง ที่ทำให้ฉันหลุดพ้นจากผู้ชายคนนี้ เพราะว่าฉันก็เหนื่อยมามากพอแล้วกับความเจ้าชู้ของผู้ชายคนนี้ คุณเอาไปเลยค่ะผัวฉันอะ อ๋อ แต่ว่า ฉันอยากจะขอเตือนคุณไว้สักอย่างหนึ่งนะคะ ในฐานะผู้หญิงด้วยกัน เพราะว่า เมื่อวาน เพิ่งจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง โทรมาหาฉัน แล้วก็ประกาศว่าเป็นเมียอีกคนของพี่บาสเหมือนกัน
ฮะ
คุณ ผมขอโทษ ให้โอกาสผมเถอะนะ
โอกาสเหรอ ฉันให้โอกาสกับคุณมามากพอแล้ว แต่วันนี้ ฉันขอโอกาสให้ตัวฉันเองบ้างได้ไหม โอกาส ที่ฉันจะได้กลับมารักตัวเอง โอกาส ที่ฉันจะไม่เป็นแค่ของตายของคุณอีกต่อไป โอกาสที่ฉันจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีที่ไม่ต้องมานั่งคอยหวาดระแวงหรือว่าต้องมานั่งคอยคิดมากว่าคุณจะนอกใจฉันอีกเมื่อไหร่อ่ะ ฉันขอ ฉันขอโอกาสของฉัน ได้ไหม ฉันไม่มีโอกาสให้คุณอีกแล้ว แล้วคุณก็ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ออกไป ออกไป
ปาง ให้โอกาสผมเถอะนะ ผมรักคุณนะปาง ผมขอโอกาสเถอะนะปางนะ
ออกไป